ท้าวเวสสุวรรณจะถือ อาวุธข้างหนึ่งแล้วครับพี่ชาย <laughs> ถือขวานนะ อย่างน้อยถ้าวันนี้ไม่เสร็จครึ่งตัวก็เสร็จ ข้างหนึ่งนะมือฝั่งหนึ่งนะ3 มือ4 มือ5 มือ <laughs> โอเคครับ ขอให้ท้าวเวสสุวรรณคุ้มครองทุกคนขอบคุณบิ๊กซีใหญ่ลพบุรีให้นั่งทำงานครับติดต่อเรื่องเรียนเรื่องงานโทรมานะครับ อ๋อเรือหูฟังมาเรือขาตั้งมา <laughs> วันนี้ วางกับโต๊ะเขียนไม่ได้จับตั้งเขียนนะ <laughs> ขอท้าวเวสสุวรรณคุ้มครองครับขอบคุณบิ๊กซีใหญ่ลพบุรีครับ ท้าวเวสสุวรรณคุ้มครองทุกคนเลย ขอจบ มือกรอีกกรที่สองครับถือขวานนะท้าวเวสสุวรรณถือขวาน ขอให้ท้าวเวสสุวรรณคุ้มครองทุกคนนะครับขอบคุณบิ๊กซีใหญ่ลพบุรีให้นั่งทำงานรับงานครับ เรียนสั่งงานโทรมานะครับครูโน้ตครับ <laughs> โน้ตครับ ไปท้าวเวสสุวรรณคุ้มครองครับขอให้ ขอบคุณบิ๊กซีใหญ่ลพบุรีครับ ไปท้าวเวสสุวรรณคุ้มครองครับ <laughs> บิ๊กซีใหญ่ลพบุรี แล้วครับมาดูกรที่สามกันนะของฝั่งขวามือ วาดไปก็ตลกตัวเองนะต้องทำมือทำท่าเหมือนท้าวเวสสุวรรณดูมือตัวเองแขนตัวเอง <laughs> เป็นเต้นเหมือนเต้นแรงเต้นกายอยู่ที่ห้างบิ๊กซีนะ <laughs> วาดอยู่ ที่ศูนย์อาหาร ถ้าดูมือตัวเองวาดไป ขอให้ท้าวเวสสุวรรณคุ้มครองทุกคนนะครับขอบคุณบิ๊กซีใหญ่ลพบุรีให้นั่งทำงานครับรับงานครับ จะเรียนจะสั่งงานโทรมานะครับครูโน้ตลพบุรีครับ ขอท้าวเวสสุวรรณคุ้มครองนะครับโน้ตเพี้ยนๆหน่อยครับ ขอให้ท้าวเวสสุวรรณโนราคุ้มครองนะครับ เอาละครับเสร็จ ก่อนมือท่านฝั่งหนึ่งแล้วฝั่งขวามือครับ ถือสังถือขวาน แล้วก็ มือกรมือกลางก็เดี๋ยวถือกระบองนะดันกระบอง <laughs> โอเคเดี๋ยวมาลุยกันอีก สองอีกข้างนี้ข้างซ้ายมือของท่านนะ <laughs> สู้ตายครับพี่ชายขอให้ท้าวเวสสุวรรณคุ้มครองทุกคนขอบคุณบิ๊กซีใหญ่ลพบุรีที่ให้นั่งทำงานครับ ยังไงติดต่อเรื่องเรียนติดต่อเรื่องงานโทรมานะครับเมื่อกี้คุณพ่อคุณแม่มาติดต่อเรื่องเรียน <laughs> ติดต่อเรื่องเรียนกันหลายคนนะแต่ก็ไม่มากันสักคนถ้าเกิดยังไงว่างก็มากันนะครับครูโน้ตไม่ซีเรียสนะฮ่าฮ่า นั่งทำงานลูกค้าไปอยากเรียนครูโน้ตก็จะให้วิชาครับไม่เก่งครับไม่เก่งเพี้ยนๆ <laughs> ขอบคุณบิ๊กซีใหญ่ลพบุรีให้นั่งทำงานรับงานครับสอนหนังสือ ขอพักหน่อยนะครับ เตรียมตัวทำฝั่งตรงข้ามนะพี่ชาย ขอบคุณบิ๊กซีใหญ่ลพบุรีขอให้ท้าวเวสสุวรรณคุ้มครองนะครับ สุวรรณโนราคุ้มครองทุกคนนะครับ ขอบคุณบิ๊กซีใหญ่ลพบุรีให้นั่งทำงานครับ จะเรียนจะสั่งงานโทรมานะครับ ครูโน้ตครับครูโน้ตลพบุรี <laughs> แต่เขียนโน้ตเฉยๆวันนี้คุยครูโน้ตลพบุรีเยอะเนี่ย <laughs> สงสัยเด็กๆมาติดต่อเรื่องเรียนเยอะแต่ มาน้อยกันมาก <laughs> ว่างก็มานะเด็กๆ ครูก็ไม่เก่ง <laughs> ขอบคุณบิ๊กซีใหญ่ลพบุรีให้นั่งทำงานขอท้าวเวสสุวรรณคุ้มครองครับ พักแล้ว กลับแล้วครับไปเคลียร์พรุ่งนี้มาลุย อีกสองกรแล้วก็คงเป็นกระบองแล้วก็คงเป็นตัวอีกนิดหน่อยแล้วก็ไล่ลงมาเป็นเท้าเป็นขา <laughs> ท้าวเวสสุวรรณคุ้มครองครับขอบคุณบิ๊กซีใหญ่ลพบุรีครับ